นี่เสียงใหญ่เลยพี่น้องนี่ โอ้ เสียงตัวนี้คือโพดแท้ ใส่นี่แหละพี่น้อง นั่งนี่เฮา ว่าแล้ว ว่าแล้ว อยู่ตกสาว่าพี่น้อง วะ โอ้ย ลายพี่น้อง ลายปีก โอ้โห ลายปีกดูพี่น้องครับผม สุดยอดแถวบ้านนี่ ป๊าด ลาย เสียงน้อยครับ คารมจัดเลย โถ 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 ว่าแล้วตัว เดี๋ยว ตามเสียงใหญ่นี่ครับ เสียงน้อยคารมจัด หมึกดำปึ๊ดเลยพี่น้อง ป๊าด มาลายปีกครับผม แข้งสั้น แข้งใหญ่ครับผม ป๊าด ติดคักแท้ โอ้ แข้งแตกวะ บ่แตกพี่น้อง โอ้ แข้งแตกแปะตลอดหมดครับ แข้งแตกแปะตลอดเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด ลาย อื้อหือ คอดำหลายพี่น้อง นกสองกุกมั้งตัวนี้ ครับ เสียงน้อยสองกุกตัวนั้นละ ว่องว่องว่องอยู่นี่ละ โถ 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 โอเคครับพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งแล้วมื้อนี้ สวยแล้วละ หล่อนลงงามหลายพี่น้อง มาจับนี่เนาะครับเนาะ เจิดเวินเวินว่ามันสิจับต้นไม้ บ่จับครับ มาหล่อนลงบัดนี้ หมุนติ้วลงเลย เบิ่งลายโลดพี่น้องพุ้น ฮอดหลังเลย แจ๋วพี่น้อง แจ๋ว แข้งแตกเกือบตลอดครับพี่น้อง ลายปีกผมกำแล้ว <laughs> หมุนแล้วลายปีกก็ได้ ก็บ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะ แจ๋วเลยพี่น้อง ลายงามงามครับ เบิ่งในคลิปแล้วผมลงให้เบิ่งนะครับเนาะ งามหลาย สุดยอดเลยพี่น้อง เอา แกะขึ้นชุดนี้แล้วก็ได้นำริวตันเสียงใหญ่ตัวนี้ครับผม เมื่อกี้เห็นแต่หัวแต่ได้ยินขันโยน ก็นั่งฟังโดนนั่นแหละครับ เป็นนกเสียงใหญ่ แต่ว่าหัวแต่ขันโยน เป็นริวตัน เดี๋ยวครับ เดี๋ยวแกะขึ้นจักหน่อย เฮาย่องย่องย่องเข้าไปในนี้ ใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเอาเสียงใหญ่ตัวฟังข้างพี้นะครับเนาะ พู้นแล้ว โอเคนะครับ มื้อนี้ก็ได้จัดไปหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปตามใหม่ นั่งตักขึ้นจักบาทก่อนพี่น้อง เซามีแฮงจักบึด <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับผม